รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสปอร์ตปังปัง
ปอดปังปัง นี่เจอกันทุกวันเสาร์ค่ะแปดโมงเช้าแบบนี้สดใสกับน้องเดียน้องกันค่ะ
ใช่ครับ น้องเดียน้องกัน
น้องเดีย
พี่กัน
เออเราต้องเด็กหน่อยเพราะเริ่มปีใหม่แล้วอายุเราจะไม่อยากมากขึ้น
นะครับ ใช่ครับ เราต้องแบบสดใสรับปีใหม่นะครับเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราตลอดไปนะครับผมวันนี้ครับช่วงแรกของเรากับช่วงรู้ไปหมดครับ
ค่ะ
จะมาพูดถึงเรื่องของชุดออกกำลังกาย ถ้าไม่เก๋ทำให้ไม่อยากไปออกกำลังกาย อืม จริงปะ
จริงป่ะ
ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วผู้ชาย
เอาเหรอ
มันจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงมากกว่า
อืมมันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่ามีผลร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับพี่นะ
อืม
รู้สึกแค่ว่า
โอ้โห
เนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรแค่มันต้องเข้ากับว่าที่พันแขนแค่เสื้อแค่กางเกงมันต้องเข้ากันหมดแค่นั้นเอง
เออเออถ้าพูดถึงชุดออกกำลังกายนะครับ ที่ไม่ใช่ฟิตเนสอะ ผมเริ่มรู้สึกแล้วว่าผมชุดจักรยานของผมมันก็เต็มข้อเหมือนกัน
ใช่ไหม
เต็มที่เหมือนกัน
กันก็ยังรู้สึกเลยว่าถ้าชุดแพงมันจะแบบแหมทำให้เราแบบอยากออกไปปั่นมาก
คือมันต้องมีความ match กันด้วยนะ คือหมวกก็ต้องสีเดียวกันกับเสื้อหรือว่ารองเท้าหรือว่ากางเกง
ๆถูก
อันใดอันหนึ่งของแบบของส่วนหนึ่งในร่างกายอะไรเงี้ยถุงมือก็ต้องเข้ากัน
อ่ะมันต้องเข้ากันใช่แต่ถ้าอยู่ในยิมข้างบนกับข้างล่างมันก็ต้องเข้ากัน
ใช่ครับผม
ใช่ไหม
อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเก๋ของชุดออกกำลังกาย
ใช่ค่ะแต่ว่าต่อไปเรื่องดังปังๆนะคะเป็นเรื่องของฤดูหนาวค่ะส่งผลกับนักฟุตบอลยังไง
นะครับ อืม
ส่งผลแน่นอนอะเนาะ
กับนักบอลไม่รู้ครับ แต่ว่าของผู้ชายนี่ก็คือจะหด
หมายถึง
กล้ามเนื้อเวลาที่เราแบบออกกำลังกายในช่วงหน้าหนาวอ่ะ
ทุกส่วน
หด
โดยเฉพาะส่วน
กล้ามเนื้อ
ส่วนขาอะไรก็พูดไป
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีผลกับนักฟุตบอลยังไงบ้าง ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับผมการทำประตูต่างๆ
โอเค ได้ค่ะ
หรือว่าการเล่นเนี่ย มันจะได้ดีเหมือนช่วงหน้าปกติหรือเปล่า
ครับผม
อืมส่วนช่วง คิว แอนด์ เอ ครับสงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุนะครับ เราจะมาถามคุณอาเรื่องของการเชียร์กีฬาในช่วงหน้าหนาวครับ ว่ามันสนุกหรือว่าทรมานยังไงบ้างนะครับผม
อืมแต่ฟังดูแล้วทุกอย่างพอคำว่าหน้าหนาวอ่ะ
เราห่างไกลความสิ่งนั้นมามากเลย
มันนึกนึกไม่ออกแล้วอ่ะไม่ได้ไปนานแล้วด้วยอ่ะ
คือจะมีก็ประมาณไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ บ้านเรา
เรียกหนาวได้ใช่ไหม
เย็นๆใช้คำว่าเย็นๆสบายๆ
เย็นเย็นเย็นสบายสบาย เออนะคะอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของชุดออกกำลังกายในช่วงหน้ากับช่วงรู้ไปหมดชุดออกกำลังกายไม่เก๋ทำให้ไม่อยากเข้าฟิตเนสไปออกกำลังกายจริงหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
นะครับ ครับ กลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆนะครับและนี่คือช่วงรู้ไปหมดกับชุดออกกำลังกายไม่เก๋ทำให้ไม่อยากไปออกกำลังกายที่ฟิตเนส
อืมมีส่วนนะเราว่า
อย่างที่บอกไปอย่างที่บอกไปผม
เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาเราเริ่มปีใหม่นะคะอย่างที่เราบอกเมื่อตอนเทปต้นปีตอนปีใหม่เลยว่า
ครับ
เราก็จะมีไฟแล้วก็จะชอบมาตั้งปณิธานกันว่าเฮ้ยฉันจะออกกำลังกายให้ได้อย่างนั้นฉันจะลดน้ำหนักให้ได้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มมีไฟบางคนเนี่ยนะคะสมัครสมาชิกฟิตเนสเนี่ยเป็นรายเดือนหรือว่ารายปีเพื่อเป็นการแบบอยากจะบังคับตัวเองเลยอะว่าเราจะต้องทำให้ได้เป็นกิจวัตรประจำวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ แต่ว่าพอผ่านไปแค่ สองถึงสาม เดือนเท่านั้นแหละ
ค่ะ
บางคนนะครับผมก็แบบถอดใจแล้วไม่สู้ต่อแล้วมีเหตุผลข้ออ้างต่างๆมันมาบ้างแหละว่าเฮ้ย
อืม
วันนี้มันไม่พร้อมมันมันเหนื่อยจังเลยมันไม่อยากไปออกกำลังกายแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
กลายเป็นอุปสรรคไป
มันก็จะเป็นเหตุผลต่างๆที่ตามมา
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งคนจำนวนมากเนี่ยนะคะที่รู้สึกท้อแท้แบบนี้แล้วก็ไม่ได้อยากไปออกกำลังกายเหมือนกับตอนที่เราสมัครแรกๆแล้วแล้วก็เสียยอมเสียค่าสมัครฟิตเนสไปเลย
อืม เสียไป
ซึ่งเคยทำมาแล้ว
คือซื้อไปปีหนึ่งแต่ออกไปแค่สองเดือน
อะไรอย่างนั้น
ก็คือเสียไปเปล่าๆแบบอีกเป็นเกือบสิบเดือนอะนะครับเสียดายจริงๆนะฮะ
เสียดายนะ เสียดายอยู่นะ
จากการสำรวจครับที่อเมริกาครับจะทำโดย Trunk Club ครับผมบริษัทจัดทำแฟชั่นเครื่องแต่งกายตามใจลูกค้านะครับผมได้ทดสอบคนอเมริกาครับจำนวน สองพัน คนพบว่าที่คนอเมริกันนะครับไม่ไปออกกำลังกายตามกิจวัตรที่เคยวางไว้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างก็คือตั้งใจจะไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสหนึ่งร้อยครั้งแต่ว่าสามารถทำได้เพียงเจ็ดสิบครั้ง
ค่ะ ก็คือสามสิบครั้งไม่ไป
ไม่ไปสามสิบครั้งนะครับ
อ้างนู่นนี่
อ่านู่นนี่
เป็นอุปสรรคไปนะคะแล้วก็ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะของผู้ที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะบอกว่าพวกเขารู้สึกมีกำลังใจในการไปออกกำลังกายเมื่อได้สวมชุดออกกำลังกายที่มันเก๋ทันสมัยแล้วก็สวยงามค่ะแต่ทีนี้เมื่อเราถามนะคะว่าอะไรที่ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ได้ไปออกกำลังกายตามที่ตัวเองเนี่ยเคยตั้งใจเอาไว้เหตุผลมีสี่เหตุผลยอดฮิตซึ่งจริงๆมันมีหลายเหตุผลแหละแต่วันนี้เราขอยกมาสี่เหตุผลยอดฮิตละกันเดี๋ยวจะเริ่มจากอันดับสุดท้ายก็คืออันดับที่สี่ก่อนเลย
ใช่ ใช่ครับผมก็คือรู้สึกไม่มั่นใจเรื่องของชุดออกกำลังกายครับทำให้คน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัดสินใจอยู่กับบ้าน ไม่ยอมไปออกกำลังกายนะครับเป็นกิจวัตรตามที่เคยวางแผนเอาไว้
ชุดเนี่ย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
มีผล
เลยนะ
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันดับสามครับ เหนื่อยล้าพักผ่อนน้อย
อ่ะอันนี้มีผล
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้เป็นไหมบางที
เป็นครับคือบางที เราออกกำลังกายหรือว่าทำงานเยอะหนักแล้วแล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าอีกวันนึงต้องไปให้ได้แต่แบบร่างกายมันอ่อนล้ามันก็
ทำงาน ตื่นไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอออันนี้อันนี้ก็มีผลนะคะกับอันดับที่สองซึ่งไม่น่าจะเคยเกิดกับบ้านเราก็คือสภาพอากาศหนาวเกินไป
ใช่ครับผม ครับ
<laughs> บ้านเราเนี่ยเอาจริงๆนะช่วงที่ผ่านมาพออากาศเริ่มเย็นอะไรเงี้ย
ครับ
โอ้โหคว้ารองเท้าวิ่งเลยอะ กลายเป็นแบบอ้ายอากาศดี
จริงๆแล้วอันนี้ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับกับคนที่รู้สึกว่าสภาพอากาศไม่เป็นใจแล้วก็ไม่อยากออกไปออกกำลังกาย
เพราะว่าเขาสำรวจที่ต่างประเทศไง
ถูกต้อง
เออมันหนาวเกินไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบทำให้ไม่อยากออกและอันดับหนึ่งนะคะเหตุผลยอดฮิตที่สุดอันดับหนึ่งที่ทำให้ไม่อยากออกกำลังกายก็คืองานยุ่งเกินไปแล้วก็เวลามันไม่มีอ่ะ
ครับ ครับผม
เออ
นี่ก็เป็นเหตุผลอันดับหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่รู้สึกว่าเริ่มหมดไฟแล้วนะครับเริ่มรู้สึกว่า ไม่อยากไปออกกำลังกายแล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการที่จะแบบหาแรงบันดาลใจใหม่ๆนะครับลองดูชุดสักชุดหนึ่งชุดใหม่หรือว่ารองเท้าคู่ใหม่สักคู่หนึ่งให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีชุดใหม่จะไปวิ่งพรุ่งนี้นะจะไปปั่นจักรยานพรุ่งนี้นะ
ค่ะ อืม
อะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะช่วยสร้างสิ่งใหม่ๆให้เราอยากจะไปออกกำลังกายมากขึ้นก็ได้
ใช่
นะครับผม
นี่ดังสาวๆภาพที่เราเห็นกันมาเรื่อยๆตอนนี้
ใช่ โอ้โหต้องบอกว่า แบบที่เอามาให้ดูนี่คือสวยทุกคนเลยนะครับยกเว้นคนที่ปีนบันไดเนี่ยครับอันนี้คือปีนเพื่ออะไร
ซ่อมแอร์ค่ะ
เอาไม่ได้ปีนเพื่อว่าโพสท่าอะไรอย่างนั้น
ผมไม่เล็กนะ
ผมเอ้ยขายของยังแบ่งเวลาพอเหรอครับ
เนี่ยเขาชอบดึงเข้าเรื่องส่วนตัวอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้
เนี่ยแล้วเนี่ยแล้วพอเวลาตัวเองโดนมั่งไม่ต้องมาค้อนใส่
ผมไม่มีอะไรผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว อ่านะครับผม
ช่วงต่อไปนะคะเราได้รู้กันแน่ๆกับเรื่องดังปังๆค่ะว่าฤดูหนาวส่งผลกับนักฟุตบอลยังไงบ้างสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยทีวีไดเรกชีวิตดีดีมีได้ทุกวัน
กลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆครับและนี่คือช่วงเรื่องดังปังๆนะฮะกับฤดูหนาวส่งผลกับนักฟุตบอลอย่างไร นะครับ
ส่งผลยังไงนะ
หด
เอ่อหมายถึง
ไม่ต้องส่งไม่ต้องปูนะครับไอ้นั่นแหละหดที่คุณคิดอะ
อ๋อ ไม่ใช่
พูดถึงอากาศเย็นอากาศหนาวนะครับผมที่ประเทศอังกฤษ
ค่ะ
รวมถึงหลายๆประเทศในยุโรปนะครับผมก็จะเริ่มหน้าหนาวในช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนมีนาคมนี้นะครับซึ่งอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณต่ำกว่าสิบองศาเซลเซียส
อืม
นะครับซึ่งนักฟุตบอลครับที่ลงแข่งขันในสนามหลายคนคิดว่าเขาจะหนาวไหม
เขาวิ่งตลอดนะ
เออเพราะเขาวิ่งตลอดเวลานะครับผมจริงแล้วเขาก็หนาวเหมือนกันแต่เขาแค่แบบ
อ๋อ
ได้เคลื่อนไหวก็อาจจะไม่ได้หนาวเท่าคนที่นั่งอยู่นิ่งๆหนาวหนาวหนาว
แต่ก็หนาวแหละใช่ไหมเพราะอากาศมันหนาวแบบหนาวมากจนเกินไปนะคะเวลาแข่งขันเนี่ยนักฟุตบอลเนี่ย
ครับ
เขาไม่สามารถมาใส่เสื้อไหมพรมหรือว่าเสื้อหนาๆเหมือนกับเราที่นั่งเชียร์อยู่ได้นะคะเพราะมันจะต้านลมมันหนักเกินไปแล้วมันก็ทำให้วิ่งได้ไม่เร็วดังนั้นสิ่งที่เขาจะสามารถใส่ได้เพื่อกันหนาวแล้วมันไม่มีผลกับการเคลื่อนไหวนั่นก็คือถุงมือ
อืม ถูกต้อง
โดยเฉพาะพวกถุงมือไหมพรมอย่างเงี้ยสามารถใส่ได้นะคะคือแม้นักเตะในทวีปยุโรปเนี่ยเขาจะค่อนข้างชินแหละกับอากาศหนาวๆแต่ว่าเวลาที่มันแบบหนาวจัดอ่ะมันส่งผลให้ทำประตูได้น้อยลงจริงๆ
ใส่ได้นะครับผม ถูกต้องครับซึ่งเรื่องนี้นะครับมีการศึกษาชื่อ Cold Kill Score ครับ หรือว่า ความเย็นค่าการทำประตูโดยได้ทำการวิเคราะห์นะครับในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทั้งหมดสามร้อยแปดสิบแมตช์นะครับในช่วงฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง เพื่อดูว่าความหนาวเย็นเนี่ยนะครับมีผลต่อการทำประตูของผู้ เล่นในสนามไหมนะครับผลออกมาว่า เมื่ออุณหภูมิการแข่งขันต่ำกว่า ห้า องศาเซลเซียสนะครับ โอกาสในการทำประตูได้มากกว่า สอง ประตูทำได้ลดลง นี่คือผลชัดเจนเลย
ก็คือ ก็คือยากที่จะเป็นไปได้มากกว่าสองแน่นอน
ใช่ ปกติแบบบางบางแมตช์คือเล่นกันยิงกันแบบ สองสาม ลูกอะไรเงี้ย พออากาศหนาวปุ๊บยิงกันได้แบบลูกเดียว
เออ
ไม่เกิน
ค่ะ
สอง ลูก
แล้วอากาศหนาวแบบจัดๆเนี่ยนะคะไม่เพียงแต่จะส่งผลกระทบกับนักฟุตบอลแต่เพียงอย่างเดียวนะผู้ตัดสินเนี่ยก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันคืออากาศหนาวเขาก็จะแบบบางทีจะสั่นแล้วสมาธิมันก็จะลดลงค่ะการตัดสินก็อาจจะไม่แม่นยำ
บางทีเป่านกหวีดอ่ะ มันจะไม่ใช่ปิดเดียวละ มันจะแพทย์
มันจะ
ใช่ เพราะมันจะสั่น เนี่ยคุณก็หาอะไรเล่นไปเรื่อยไปเปื่อย
คุณเริ่มก่อน
โดยเฉพาะผู้ตัดสินที่เป็นไลน์แมนเนี่ย ผมว่าจะต้องหนาวกว่าคนอื่น
ที่ขี่เขียวๆอะเหรอ
อันนั้นไลน์แมนส่งกับกับข้าวทุยอะไรอ่ะ
อ๋อ ไม่รู้ว่าอะไรไหม
ไม่ใช่ไลน์แมนคือคนที่อยู่ริมเส้นทั้งสองฝั่ง เขาไว้เช็คล้ำหน้า
อ่า
คนไหนที่แบบล้ำหน้าถูกยกธงขึ้นมา
ซึ่งมันจะต้องแม่นยำมาก
อันเนี้ยเขาจะไม่ได้วิ่งเหมือนกับผู้ตัดสินหลักในสนาม พอหยุดนิ่งบ้าง วิ่งบ้าง ก็จะหนาวกว่าคนทั่วไป อันนี้ทรมานมากสงสารมาก
ค่ะ เออแล้วลมเนาะอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้ไปเบียดกับคน่อื่นเหมือนคนที่แบบไปนั่งเชียร์นะคะจากการศึกษาของหลายสถาบันเนี่ยเขาพบเลยว่าลมฟ้าอากาศมันมีผลกระทบต่ออารมณ์ของคนด้วยนะคะ
นะครับ ใช ครับ
คือก็เลยมาศึกษากันว่าแล้วอุณหภูมิที่เท่าไหร่ที่นักวิจัยเนี่ยจะรายงานว่าเป็นอุณหภูมิที่ทำให้คนเนี่ยมีความสุขมากที่สุด
เออ อยากรู้เหมือนกัน
อาจารย์ชาวญี่ปุ่นนะคะที่ชื่อว่าโยชิโร่ซูซูอิเนี่ยนะคะจากโอซาก้า University เขาได้ทำการศึกษาแล้วก็สรุปว่าอุณหภูมิที่ สิบสามจุดเก้า องศาเซลเซียสค่ะ
ครับ
เป็นอุณหภูมิที่ทำให้คนมีความสุขมากที่สุด
ว้าว
เออ
เดี๋ยวผมจะกลับไปซื้อแอร์ที่มีอุณหภูมิ สิบสามจุดเก้า องศา
หนาวไปพี่ว่าเราเป็นคนไทย
เวลาเปิดในห้องแอร์นะ เปิดในห้องแอร์นะ
แล้วก็เดินไปอาบน้ำแบบสั่นๆเนี้ยเหรอจะดีเหรอเราเป็นคนไทยเราอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นไหม
ไม่ใช่มันเป็นอุณหภูมิที่เป็นในสภาพอากาศทั่วไป ไม่ใช่อุณหภูมิในห้องใดห้องหนึ่ง
อ่า เออข้างนอกอย่างนี้ให้มันแบบ
นะครับ
สิบสามจุดเก้า นะคะที่เขาแบบศึกษามาแล้วว่าคนเนี่ยจะมีความสุขที่สุดซึ่งอาจารย์โยชิโร่เนี่ยบอกว่ามาจากการสอบถามอารมณ์ความรู้สึกในช่วงอุณหภูมิต่างๆของนักศึกษาที่โอซาก้าเนี่ยแหละเจ็ดสิบห้าคน
ครับผม
แล้วก็ศึกษาอยู่นานห้าร้อยสิบหกวันนะคะแล้วก็ได้คำตอบว่า
อืม
สิบสามจุดเก้า องศาเซลเซียสเนี่ยนักศึกษามีความสุขที่สุดจริงๆ
ใช่ครับ แล้วคำถามคือ แล้วอากาศแบบไหนล่ะครับ ที่ทำให้คนหงุดหงิดง่าย คือตรงข้ามกับเมื่อกี้เนี้ย อันเมื่อกี้ความสุขที่สุด สิบสามจุดเก้า แล้วอุณหภูมิเท่าไหร่ที่คนจะรู้สึกว่าเริ่มไม่ดีละ อารมณ์เสียละ นั่นคืออากาศที่มีความเป็นอากาศร้อน อบอ้าว หรือว่าฝนตกครับ
อ้าวนั่นมันบ้านเรานี่
นั่นคืออากาศที่บ้านเราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าคนไทยทำไมถึงมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นบ่อยนัก
ไม่เกี่ยวไม่ไม่เข้าใจ
โทษไปเรื่อยเปื่อยลมฟ้าอากาศ
เฮ้ยแต่มันก็อาจจะมีผลจริงๆ
อืม
คืออย่างช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาจะสังเกตว่าเออคนมันก็แบบเออก็ดูชิลๆมีกิจกรรมที่ดีในการออกไปปิกนิกกับครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อืมโอ้ มันหนักบางทีแบบ กรมอุตุแบบบอกมาว่าเดี๋ยวว่าพรุ่งนี้อุณหภูมิลดลงนะโหดีใจแล้วนะ
ใช่เอาเสื้อกันหนาวออกมาเลยแล้วพออีกวันนึงเป็นไงอ้าวเก็บเสื้อกันหนาว
นะครับ อุณหภูมิครับ
ยังซักไม่แห้งเลยอ่ะ
เนี่ยมันก็หงุดหงิดแล้วว่าทำไมหนาวแค่วันสองวันเอง
ใช่
นะครับอยู่กับเรานานๆหน่อยไม่ได้เหรอ
อ่ะมารีคอนเนอรี่ค่ะแห่ง Princeton University นะคะเขารายงานผลการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของอากาศแล้วก็อารมณ์บอกว่าสำหรับผู้หญิงด้วยนะ
ครับ อือฮึ
ในวันที่อากาศร้อนแล้วก็ฝนตกเนี่ยจะมีความพอใจในชีวิตน้อยกว่าวันที่อากาศเย็นแล้วก็ฝนไม่ตกแสดงว่าผู้หญิงไม่ชอบฝนตก
จริง
ทำไมรู้อ่ะ
เออทำไมอ่ะ เออผมอยากรู้ว่าทำไมผู้หญิงถึงไม่ชอบฝนตก
เอาแล้วเมื่อกี้คุณจริงไง รู้เหรอคือศึกษาจากแฟนเก่ามาหลายคนเงี้ยแล้วว่าเขาไม่ชอบช่วงฝนตกเหรอหรือว่า
ไม่รู้เพราะ ทำไมต้องโยงเข้าตลอดเวลา
ไม่อยากรู้อยากรู้
เนี่ยพอเหวี่ยงปุ๊บคนด่าแล้วนะ
<laughs> น้องเขาไม่ได้เหวี่ยงนะคะเวลาเขาพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาสนิทแล้วเขาก็เลยเล่นอ่ะนี่พูดให้
พี่ผมยกหลบ
เฮ้ยอย่าทุ่มพี่อย่าอย่า
เออทำไมผู้หญิงถึงไม่ชอบฝนตกอยากรู้
มันเหนอะหนะมั้ง นึกออกปะ
อ๋อแล้วมันเวลามันเดินแล้วมันจะเหนอะเหรอ
มันไม่ได้แค่ตรงนั้นไหมมันผู้หญิงอะเหมือนเขามีแบบทั้งชุดชั้นในทั้งข้างบนและข้างล่างอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วคือเขามีฮอร์โมนเพศหญิงที่มันไม่เหมือนกับผู้ชายอ่ะเหมือนอย่างตอนยิ่งถ้าเป็นช่วงที่แบบมีรอบเดือนเงี้ยเขาจะหงุดหงิดอยู่แล้วฝนยังไม่ต้องตกเลย
ครับ อืม
แต่ยิ่งถ้าตกเข้ามาอย่า
อันนี้อันนี้เข้าใจแต่ว่า
อย่าไปอยู่ใกล้
แต่ว่าฝนตกนี่คือความรู้ใหม่เลย
เออมัน
ผู้หญิงไม่ชอบฝนตกนะครับ
สบายตัว
อืม อ่ะ
แต่ยกเว้นว่าอยู่ในบ้านนะ
โอ้โหกระหน่ำ
กระหน่ำคือ
ฝนตกอากาศแบบฝนตกแล้วแบบฝนอยู่ริมหน้าต่างอ่ะแล้วอยู่บนห้องนอนอ่ะ
มันดีมันก็แบบก็ชิลไปอีกแบบนี้
ใช่ดูหนังอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเนาะ
ตอนนี้อยู่ในช่วง คิว แอนด์ เอ สงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุค่ะสวัสดีค่ะคุณอ
สวัสดีครับคุณอา
สวัสดี
า
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ถามคุณอาดีกว่าครับว่าการเชียร์กีฬาหน้าหนาวครับคุณอามันสนุกหรือว่ามันทรมานครับ
หมายถึงเมืองนอกแล้วสิ เพราะเพราะเมืองไทยหน้าหนาวไม่น่ากลัว
น่าจะเมืองนอก
หน้าหนาวดีใจมากกว่าค่ะคุณอา
หน้าหนาวเหมือน ครับ
อันดับแรกก็คือมันสนุกแน่แหละ เพราะว่ากีฬาที่เราจะไปดูไปเชียร์นั้นมันเป็นกีฬาที่เราชอบ ไม่ชอบคงไม่ไป
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าจะไปยังไงให้มันมีความสุขตลอดไป ก็คือตอนกีฬาเลิกนี่แหละ มันออกพลังเชียร์ไปเยอะแล้วกีฬาเลิกมันจะหนาว
อ่
ค่ะ
แล้วปกติถ้าหากว่าไปดูวันธรรมดาเนี่ยวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยกีฬามันจะเริ่มตอนเย็น
า ครับ
ค่ะ
ตอนกลางคืนทุ่มหนึ่งสองทุ่ม ถ้าสมมติเราอยู่ลอนดอนแล้วไปเชียร์ที่ลิเวอร์พูล
อือหือ
ไปเชียร์ที่แมนยูไปกลับเจ็ดชั่วโมง
อืม
ขับรถไปเองเนี่ย ขากลับถึงลอนดอนประมาณตีสองตีสาม มันหนาวมาก
อืม
ครับ
อันนี้เราต้องเตรียมเครื่องกันหนาวไปให้พร้อม
ค่ะ
หัวใจสำคัญก็คือก่อนออกจากบ้านวันนั้นเนี่ยต้องดูพยากรณ์อากาศด้วยว่าแต่ละเวลาอุณหภูมิเท่าไหร่
อุณหภูมิต่ำสุดเท่าไหร่
เพื่อว่าเราจะได้เตรียมตัวป้องกันหนาวให้ครบให้พอ เพราะถ้าเครื่องกันหนาวไม่พอเราจะลำบากมาก
ครับ
ถ้ากีฬาประเภทอื่นอย่างกีฬากอล์ฟอย่างเงี้ย ไปเชียร์ที่สกอตแลนด์ที่ไอร์แลนด์ อากาศมันหนาวเพราะมันอยู่สูง
อือฮึ
ค่ะ
ก่อนเข้าสนามเนี่ย หยิบแผนที่มาให้ดูซะก่อนว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ครับ
อ๋อ
เพราะถ้าเราปวดท้องฉี่ปวดท้องอืดแล้วมันจะไม่มีความสุขเลย ยิ่งหน้าหนาวด้วยแล้วยิ่งลำบากใหญ่
ครับ
ดังนั้น
อืม
เวลาดูกอล์ฟเมืองนอกเนี่ยถ้าช่วงหน้าหนาวปวดท้องฉี่นิดเดียว ฉี่ไว้ก่อนถ้าเจอห้องน้ำ
อือฮึ
อย่าเก็บไว้อย่าอั้นไว้นานๆใช่
เพราะมันเหมือนเหงื่อมันจะไม่ออกใช่ไหมครับมันจะไปออกทางฉี่แทน
ถูกต้อง
เนาะ
อืม
แล้วอย่างของเดียถ้าเดียไปไปไปวิ่งหน้าหนาวทำไง
ฉี่ยังไง
ไม่ไม่
ก็ <laughs> ปกติอะค่ะถ้าเกิดสมมติเวลาวิ่งมาราธอนมันก็จะมีห้องน้ำอยู่ข้างทางอยู่แล้วค่ะคุณอาที่แบบ
อ๋อห้องน้ำ
สำหรับนักวิ่งเลยค่ะเขาจะแบบกันเอาไว้ให้ ยกเว้นแต่ว่ามีนักวิ่งหลายคนต่อแถวเดียก็จะอั้นค่ะ
อืม
อั้นจนกระทั่งเราไปเจอห้องน้ำที่คนน้อยที่สุดแล้วถึงขั้นว่าเคยเลื่อนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจนจบการแข่งขันยังไม่ได้เข้าเลยค่ะ
นักวิ่งนี่เขามีปล่อยระหว่างทางไหมครับ
เหมือนเหมือนตูเดอะฟรองก์ไหม
เออเหมือนจักรยานอ่ะมีปะ
ไม่ค่อย
เหรอ
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่โดยเฉพาะแบบอย่างผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยเขารู้สึกว่าห้องน้ำมันอยู่แค่ข้างๆสนามมันจะเป็นห้องน้ำแบบชั่วคราวอย่างเงี้ยค่ะที่ยกมาเป็นพลาสติก
อืม
แล้วก็วาง
แต่เวลามันก็เสียไงเวลาแวะ
เสีย
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นถ้าเห็นคนเยอะเกินสองคนที่ต่อแถวจะไม่เข้าเลยค่ะ
อืม
อืม
มันเสียเวลา
แต่บางคนถ้าสูงอายุหน่อยก็ สวมแพมเพิร์สนะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะใช่
คือปล่อยไปเลย
แพมเพิร์ส ครับ
ปล่อยไหลอ่ะ
ปล่อยไหล
ปล่อยไหลใช่แต่จริงๆนักวิ่งก็เคยมีเหมือนกันค่ะที่แบบ
ปล่อยให้ไหล
เข้า ใช่ค่ะเข้าเส้นชัยแล้วก็แบบอุจจาระลงขาอย่างเงี้ย
เอ้ย
โอ้
มีเหมือนกันค่ะอันนั้นเข้าท้องเสียด้วย
โอ้ย
แล้วการมีประสบการณ์
ขี้แตกครับไม่มีครับ
ไม่ไม่ ประสบการณ์เชียร์กีฬาหน้าหนาว
เอ
ตอนไปเล่สเตอร์ไปเดือนเดือนไหน
อเคยไปเลสเตอร์ครับก็ช่วงนั้นอากาศเย็นช่วงช่วงปลายปีเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นหิมะตกอะไรขนาดนั้น
ด้วยกัน
แต่ผมล่าสุดผมดู สนามของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่โอ้โหหิมะลงเต็มสนามเลยอ่ะเขาถึงเปลี่ยนสีฟุตบอลให้เป็นสีแบบ
ฮะ สี
สี
ให้ตัดกับสี
ให้มันตัดสีส้มสีแดงสีเหลืองงี้เนาะ
ใช่ พอถึงหน้าหนาวเนี่ยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็จะเปลี่ยนสีลูกฟุตบอล
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่ลูกขาวเพราะลูกขาวมองไม่เห็น
อ๋อ
ใช่ปกติจะเป็นสีขาว
อ๋อ แล้วมันจะกลืนกับหิมะอย่างเงี้ยเหรอคะ
แต่พอจะเป็นหน้าหนาวอืม
ฮะ
ครับผม
ดังนั้นถ้าไปเชียร์กีฬาหน้าหนาวเนี่ย อันดับแรกก็คือวันไปเชียร์เนี่ยต้องดูพยากรณ์อากาศ
ครับ
แล้วก็เตรียมเครื่องกันหนาวไปให้ครบให้พร้อมให้พอ อย่าขาดขาดและทรมานมาก
อืมโอเค
หรือบางทีเราเตรียมแน่นไปก็ไม่ดีเหมือนกันบางทีไปเจอถ้าไม่ดูพยากรณ์อากาศก่อนเนาะ
ใช่
แล้วแบบไม่ได้หนาวขนาดนั้น
ฮะ
คราวนี้รำคาญแล้วเป็นภาระแล้ว
เป็นภาระ เป็น
แต่แต่
นะครับ
ภาระ
สุดท้ายแล้วหน้าหนาวเนี่ยเหลือดีกว่าขาด
ค่ะ
อ่า
อืมเพราะถ้าไม่มีจะทรมานมากกว่านะ
ครับผม
ใช่
คะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังคุณอาแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสที่จะได้ไปดูกีฬาต่างประเทศนะคะก็อย่าลืมเช็คพยากรณ์อากาศแล้วก็เตรียมอะไรเผื่ออย่างที่คุณอาแนะนำด้วยวันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณอาพิษณุค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับแล้ววันนี้นะครับเวลาของรายการหมดแล้วครับพบกันใหม่ทุกวันเสาร์แปดโมงตรงทางช่องวันแห่งนี้นะครับผมกับรายการสปอร์ตปังปัง
สปอร์ตปังปัง
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง เฮง เฮง
เฮงเฮงเฮง
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ล่วงหน้าคร
เยั
บ้
อั่งเปาตัวตัวกาย
อั่งเปาตัวตัวกาย
เฮ้ยจบรายการแล้วก็ให้
เอ้ยยังครับ
ยังค่ะโอ้ขอตังค์แล้วปิดจบเลยนะคะคุณอากุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
ใกล้แล้วครับผมก็เลยมาขออั่งเปาคุณอาไปก่อนล่วงหน้า
ใช่ค่ะ เอายังจะขออีกเหรอคะ
ใช่ครับ
เอาค่ะ